าดนัดโคกระบือ ทางอำเภอสว่างพี่น้องมื้อนี้เสาร์วันอังคารที่ยี่สิบหก เดือนมีนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง พามาเบิ่งอัน ตลาด นัดโคกระบือแต่ว่ามื้อนี้ ควายบ่หลาย ควาย บ่หลายปานใดพี่น้องนี่ นี่ควายเลี้ยงควายราคาถูกๆอยู่ ขายละไปแล้วแม่นี่
ขายแล้วไงขายแล้ว
บ่ขายเท่าไหร่ซ้ำนี่
ถามพญา
ฮะ ห้อยมาดขายจักบาทละนี่ ขายจักบาท ขายสิบสี่ โอ้ยพี่น้องเพิ่นว่าสิบสี่ว่าซั่น แม่ลูกนี่ หมื่นสี่ ลูกก็ลูกแม่ หมื่นสี่พันเพิ่นขายพี่น้อง ควายบ่หลาย มีแต่ควายเนื้อพี่น้อง ควายบ่หลายมื้อนี้พี่น้อง ควายเนื้อมันหันบ่มีเจ้าของเพิ่น นี่ก็ตัวถึกๆของห่างโลดเนาะ
ครับผม
เท่าใดเลยราคาเพิ่น
ขายให้หัวหน้าเพิ่นขายสามสิบสามหาร้อยครับนั่น
นี่บ่
ครับมึงดูล่ะ
โอ้ นี่พี่น้องควายราคาสามหมื่นสาม โอ้ยล้ำขึ้นเนาะ นี่พี่น้อง เป็นควายเนื้อสามสิบสาม บักดอนก็ขายแล้ว
บักดอนนี่ขายเศร้าเจ็ดหาร้อยครับนี่
นี่ก็ขายเศร้าเจ็ดเพิ่นว่า
ครับเบิ้งเอาเลยครับสกีสกรโฮ
อืม เศร้าเจ็ดโอ้ยเนื้อมันจะบ่ได้หามไปเพิ่นบ่ เป็นควายเนื้อพี่น้อง มันบ่แพงราคาควายเนื้อมื้อนี้มีแต่ควายเนื้อเขาควายควายเลี้ยงบ่มี เป็นซื้อเป็นควายเนื้อ ส่งเวียดนามหมดแล้วพี่น้องรุ่นนี้ส่วนมากมันมีแต่ควายเถิกตัวควายแม่อยู่ตัวนึง มันเถิกเขาเจ้าก็ในห้อยห้องอื่นเขาเจ้าก็มาซื้อเอาพี่น้อง แม่บอกไง เขาเจ้ามีจะเอาขึ้นรถ หกล้อลงไปล่อง ไปเวียดนามหมดแล้ว ควายบ่หลายมื้อนี้พี่น้องเพิ่น ซื้อขายกันแบบ เป็นตีเป็นเนื้อเบิดนะผู้ใดเขาเจ้าก็ซื้อกันแล้วพี่น้อง อันอันงัวเถิกอยู่แถวอันควายเถิกอยู่แถวเขาเจ้าซื้อเบิดละ มันมันบ่มีอันงัวเลี้ยงมื้อนี้บ่มีควายเลี้ยง มีแต่ มีแต่ควายอันเนื้อ อืม อันนี้พอพันธุ์ติ
โอ้ตัวนั้นบ่
เท่าใดล่ะหัวหน้าราคาเพิ่น สี่หมื่นห้าเนาะ โอ้ เพิ่นจะได้สี่หมื่นห้าเพิ่นว่าควายเถิกใหญ่ เป็นควายเนื้อเนาะ ควายเนื้อพี่น้อง ราคาสี่สิบห้า ควายถึกเนื้อ ควายเลี้ยงบ่มีมือนี่พี่น้องมีแต่ควายเนื้อ อันนี้ก็เศร้าแปดเพิ่นว่า สองหมื่นแปด มีแต่โตถึกๆราคาเศร้าแปดเศร้าเก่าพี่น้องบ่ฮอดสามหมื่นควายถึกก็บอกใจ ตอนนี้ก็ควายถึกเนื้อคือกันพี่น้อง มื้อนี้บ่มีควายเลี้ยงเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อแต่ควายเนื้อ อันนี้เขาเจ้าก็ซื้อกันแล้ว รอขึ้นรถพี่น้องมื้อนี้ ในห้างใหญ่มาจากข้างไก่มาซื้อมากวนเอาเบิดแล้ว เพราะว่ามันเป็นมืออยู่ อันนี้ควายมีควายแม่โคมเดียวนี่เขาเจ้าซื้อกันก็ซื้อกันแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่มีตัวเปิดราคา มีแต่พามาเบิ่งราคาพี่น้องเพิ่นซื้อขายกัน อันแม่นี่สิบสี่พี่น้อง เขาเจ้าทั้งไก่เขาเจ้าในหอยทั้งไก่เพิ่นมาเหมาเอาเบิดแล้วพี่น้อง อ่ามีแต่ควายอัน มีแต่ควายเนื้อมื้ออื่นไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อทั้งอัน ทั้งอัน กุดเรือค่ำมีควายเลี้ยงอยู่สำหรับอันผู้อยากเบิ่งควายแต่ว่ามื้อนี้บ่มีแล้วพี่น้อง